เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะ ร้านป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ
หนึ่งบาท หนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระ ค่ะ นะคะตามที่ป้านาถบอกเลยนะคะตามที่ป้านาถแจ้งไปแต่อันนี้เขาชำรุดเนาะเขาจริงๆค่ะป้านาถรับแยกอยู่แต่เขาอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดให้ นะคะเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระมาแบบนี้นะคะ คละวาระรวมๆวาระมาแบบนี้ค่ะเหรียญหนึ่งบาทนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสี่บาทค่ะ นะคะทุกคน ป้านาถบอกราคาหยิบอะไรมาป้านาถบอกเลยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้ให้เสียเวลาทุกคนก็ได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะดูเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระค่ะ หนึ่งบาทที่ระลึกเหรียญใหญ่อะนะคะเหรียญหนาอ่ะอันนี้ด้วยก็สี่บาทเหมือนกันอันนี้ก็เป็นที่ไม่ไม่ไม่เป็นที่ระลึกนะคะเป็นหมุนเวียนแต่ก็รับเท่ากับที่ระลึกเหรียญตราแผ่นดินนะคะเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกและเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยห้า รับซื้อเหรียญละ สี่บาทพูดถึงตราแผ่นดินเนาะอันเนี้ยค่ะเขาคนละปีกันนะตราแผ่นดินเขาจะมีสามพศเนาะ อันนี้เขาก็จะมีมาสองเนี่ยที่เห็นนะคะตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยสี่เห็นไหมคะ ตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยสี่และตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้าเขาคล้ายกันมากนะคะแต่ด้านหน้าเขาจะไม่เหมือนด้านหน้าเขาจะเป็นสองพระองค์ ค่ะ เหรียญบนนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ ตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยสี่รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาทนะคะ อ่า ตอนนี้ป้านาถส่วนมากจะให้ลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะทุกคนใครต้องการขายนะคะทักไลน์มาค่ะเพิ่มเพื่อนมาในไลน์ แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญส่งมาหรือไม่ก็นะคะถ่ายถ่ายรูปแล้วก็ลงมาใต้คอมเมนต์นะคะใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ถ้าลงใต้คลิปไม่ได้ก็ทักไลน์มา แล้วก็ส่งมาให้ดูทางไลน์นะคะรับซื้ออะไรบ้างรับเท่าไหร่ป้านาก็จะบอกราคาไปนะคะถ้าตกลงขายป้านาให้ที่อยู่ค่ะ ส่งของมาของถึงแบบนี้โอนเงินทันทีนะคะของถึงโอนเงินทันทีค่ะส่งมานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการซื้อขายนะคะห้ามทำใบใดๆทั้งสิ้นไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นห้ามทำใบเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีอะไรก็ตามห้ามโอนเงินให้ ผู้ซื้อเด็ดขาดนะคะห้ามเลย นะคะถ้าแล้วอีกกรณีหนึ่งนะคะถ้าใครบอกว่ารับราคาสูงนะคะอย่างส่วนมากเลยเหรียญตราแผ่นดินกับเหรียญ กาญจนาคนจะ คนจะมีเยอะไงจะมีทุกบ้านนะคะเขาก็จึงเอาเหรียญเนี้ยมามาล่อว่ารับซื้อราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะโปรดเอะใจนะคะโปรดระวังด้วยค่ะ โปรดพิจารณาให้ดีนะคะว่าจริงไหม อย่างตราแผ่นดินน่ะที่มีคนประกาศรับซื้ออันนั้นเขารับจริงนะคะที่บอกว่าอะไรอ่ะ หัวชฎาตรงยอยักษ์อะไรประมาณนั้นอันนั้นมีค่ะมีจริงรับซื้อจริง เหรียญมีจริงแต่หายากค่ะ